สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ Tawan Worapol นะครับ ก็วันนี้เนี่ย เราจะมาแปลกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะมา เล่นเกมคอมพิวเตอร์กันนะครับ แต่ว่า เกมคอมพิวเตอร์ที่เราเล่นเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแนวแบบเกมการวางแผนนะครับ ต้องใช้ ใช้สมองนิดนึง อ่ะก็แนวบอร์ดเกมที่ผมชอบเล่นนะครับผม คือเกมนี้ต้องเกริ่นก่อนว่า เราต้องบอกก่อนว่ามันชื่อเกมอะไรนะครับ มันชื่อเกมว่า The Emperor Rising of the Middle Kingdom นะครับผม ก็คือเป็นแนวแบบเกมการสร้างเมืองนะครับ ประวัติศาสตร์จีน ก็คือเกมนี้เนี่ย ผมเคยเล่นตอนเด็กๆนะครับ ผม ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมไปเล่นไปเล่นเกมนี้มาได้ยังไงนะครับ แต่จำได้ว่า เฮ้ย มันมีเกมหนึ่งอ่ะที่มันสร้างเมืองเกี่ยวกับจีนแล้วสนุกมาก ผมก็เลยไปหามา อ้าว มันคือเกมนี้นี่เองอะไรเงี้ย แล้วตอนที่ที่ผมเป็นเด็กเนี่ยจำน่าจะประถมนะครับ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีไหน แต่ว่าเล่นเกมนี้บ่อยมากแล้วก็สนุกมากนะครับ เออ ตอนนี้ก็เลยได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็สนุก สนุกมากแบบติดมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากมาทำคลิป แบบเล่นซะหน่อยอะไรเงี้ยครับ เป็นการสอนด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะครับ อ่า พูดเยอะแล้ว เราลองเข้าเกมกันดีกว่า ทีนี้เนี่ยมันจะมีหลาย เขาเรียกว่า
Welcome to ancient China,
เอ่อ แบบ
home to the world's oldest continuous civilization.
มันจะเป็นแบบว่าให้เราเล่นเป็นแคมเปญนะครับผม ก็คือแบบเป็นโหมด ภารกิจเนาะมันก็จะ
You are about to travel back in time over four thousand years,
มอบภารกิจมาว่าเฮ้ยภารกิจเนี้ย คุณต้องทำอะไรให้ได้
for it was then, along the fertile banks of the Willow River,
อ่าอันนี้นะผมก็ เลือกของ Xia Dynasty นะครับ Xia Dynasty อ่านแล้ว
that several families banded together,
ว่าอะไรวะ เออ แต่ว่า
discarded their nomadic cults,
ภารกิจ แรกเนี่ยมันบอกว่าให้เราเนี่ยมี
and established a small settlement.
หนึ่งร้อยห้าสิบ people นะครับผม ใน Plain Cottage ก็
As village elder, it is your duty to plan the layout of this new settlement.
คือมันเป็นเหมือน คือบ้านที่พัก เนี่ยมันจะมีหลายระดับนะครับ เราก็ ต้องมีคนเนี่ย
You will be called upon to provide your people with food and water,
หนึ่งร้อยห้าสิบคนใน ตัว Plain Cottage เนี่ยนะครับ อ่าถูกป่าวะ
as well as a means to slake
อ่ะ เรามาลุยกันดี
their spiritual thirst.
กว่า ทีนี้โหมด difficult เนี่ยก็คือผมตั้งไว้เป็น very easy นะครับ จะได้จบไวๆนะครับ <laughs> สนุกมันมันเล่นง่ายนะครับ very easy เนี่ย ทีนี้เขาจะสอนเรานะครับผม อ่ะอันแรกก็คือนี่เนาะเรื่อง shelter เขาบอกว่าที่พักเนี่ยเราก็ลงบ้านไปนะครับ มันเป็นบ้านแบบนี้ นี่เราก็ลงบ้านไปปุ๊บ คนเขาจะอพยพมาอยู่บ้านเรา ตุ้ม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 ทีนี้เนี่ย ก็คือการที่เขาจะอพยพได้ต้องมีทางนะครับ เราสามารถต่อทางมาให้มันถึงบ้านได้เงี้ย คนก็จะมาเต็มเติมในบ้าน อืม โอเค อันนี้เขาบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นจดหมายนะครับ คือในเกมนี้มันจะมีจดหมาย เช่นใบฉบับเนี้ยที่มันสอนเล่นก็เป็นจดหมายหนึ่งอัน เดี๋ยวพอมันมีจดหมายจากต่างต่างเมืองอะไรเงี้ย มันก็จะมีจดให้เรา มันจะมีมาเพิ่มให้เราอ่าน ซึ่งถ้าเราอยากจะอ่านเนี่ยให้เรากดนี่ครับสัญลักษณ์นี้ก็คืออยู่บริเวณล่างขวาจอนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านเสร็จเนี่ย แน่นอนว่าคนมันต้อง กินน้ำนะครับ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญของร่างกายนะครับ เราก็ต้องมีสร้างแบบ well ก็คือเหมือนบ่อน้ำนะครับ คนเขาตักน้ำกิน ก็จะมีคนเดินหาบน้ำไปขาย อ่ะ เอ้ย ไปขาย เอามาแจก เออ แจกให้ชาวบ้านกินน้ำ อืม อันนี้คือถ้าเกิดว่าเกมเราเนี่ย เราอยากจะหยุด หยุดเกม หยุด หยุดเกมให้มันแบบ ให้มันหยุดเดินก่อน เพื่อเราได้สร้างอะไรพวกนี้ กด P นะครับผมเนี่ย เห็นไหม pressing P โอเค ทีนี้เนี่ย พอคนเราเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีเรื่องของไฟใช่ไหมครับ เรื่องแบบทำอาหารหรืออะไรพวกนี้นะ ก็จะมีอากาศไฟไหม้ได้ เราก็ต้องสร้าง inspector นะครับ หรือว่าแบบคนดูแล ที่เขาจะคอยเดินดูถ้าไฟไหม้เขาจะสาดไฟอย่างเงี้ย หรือว่าเขาพยายามป้องกันไม่ให้ไฟมันไหม้นะครับผม ซึ่งตอนสร้างเนี่ยมันก็จะมีนี่นะครับสีเหลืองกับสีเขียว ก็คือว่าถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเรา เอ่อคือปกติอะถ้าเราสร้างในสีเขียวมันจะเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับมัน อ่าผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าคือถ้าเราสร้างสีเขียวได้ก็คือดีครับ อ่า ส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็น undo ใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อืม เออเนี่ยผมผมไม่ค่อยได้กดเลย คืออะไรวะ อ่ะไปต่อดีกว่าเอออันนี้ undo เออ undo ถูกแล้ว อันนี้ก็คือเคลียร์นะครับ ก็คือแบบเวลาเราต้องการพังบ้านทิ้งหรือว่าแบบเอ้ยสร้างแล้วไม่ถูกใจเราถนนเนี่ย อยากลบถนนทิ้งเนี่ยก็สามารถกดเคลียร์ได้ครับ รูปรูปเหมือนรูป รูปอะไรวะ เอออยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อยู่ตรงบริเวณเอ่อใต้บ้านนะครับผม อืม อ่าเดี๋ยวลองเล่นดูเดี๋ยวก็รู้เอง โอเค ผมไม่แน่ใจว่าเมาส์มันเห็นเห็นปลายเมาส์ไหมนะ อาจจะไม่เห็นปลายเมาส์ ไม่เป็นไร โอเค road network นะครับผม road network ก็คือเนี่ยมันก็จะเดินคนขายมันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นคือเราต้องมีการบล็อกเส้นทางมันนะครับ ไม่ให้มันเดินไปไหน เช่นเนี่ยคือหมู่บ้านเราอยู่แค่นี้นะครับ คนถ้าเกิดว่าเราไม่บล็อกเนี่ยมันจะเดินไปทั่วมั่วตัวหมดเลย ไม่ได้นะครับผม ทีนี้อ่ะเราก็ต้องมาหาอาหารให้คนกินนะครับ คนมันอยู่มันจะต้องกินข้าวใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ยมันมีสัตว์อยู่นะครับ เราสามารถตั้งเต็นท์ นายพรานได้นะ hunter อ่าให้ให้นายพรานเนี่ยไปล่าสัตว์มาให้ ทีนี้เนื้อสัตว์จะเก็บที่ไหนต้องมี mill นะครับเนี่ยอ่าเป็นที่เก็บ อืมนี่ก็สร้างได้ มันก็จะเก็บเนื้อสัตว์แล้วก็จะลืมไฟไหม้นะครับ ต้องสร้าง inspector ไปด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บ เราต้องเอาเอาเออมันต้องมีตลาดใช่ไหมครับ คือคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถเอาเอาเนื้อมากินเลยก็ต้องแบบมีเออตลาดมาขายอาหารอะไรเงี้ยเออนี่ก็ต้องสร้างตลาดขึ้นมา แล้วก็เปิดร้านขายอาหาร เออทีเนี้ย คนจากร้านขายอาหารเนี่ยเขาจะไปซื้อเนื้อมาเพื่อมาทำเป็นอาหาร แล้วเขาก็เดินขายตามบ้านนะครับ อ่าฮะ <coughs> ทีนี้อันนี้คือดูภารกิจนะครับผมว่าเฮ้ย mission เนี่ยเผื่อเราลืมว่ามันต้องทำอะไรเนี่ย สามารถดูได้ที่บริเวณล่างขวาเหมือนกันนะครับ มันจะมีหลายสัญลักษณ์เลย ซึ่งหาสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้าเจอก็กดเข้าไปเลย โอเค ทีนี้เนี่ย คนเนี่ยพออยู่ไปพักนึงมันก็อาจต้องมีเรื่องของแบบการบูชาบรรพบุรุษนะครับศาลบรรพชนนะอ่าเนี่ย ancestor คือแบบเอามาลงปุ๊บ ก็จะมีเรื่องของแบบเออศาสนาวัฒนธรรมพระเจ้านี้เข้ามานะครับ เขาก็จะเดิน แบบเออมันเป็นเหมือน musician อ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่ไหมนะเออแต่ว่าเนี่ยมันจะสร้างความเชื่อให้คนนะครับ อ่าก็จะช่วยพัฒนาบ้านนะบ้านก็จะโตขึ้น โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เรามาลองเล่นกันดีกว่า ทีนี้นะครับ เห็นไหมว่าต้นไม้มันบังอยู่นะตรงนี้ เราก็อย่างที่บอกว่าด้านล่างขวาสุดเนี่ยเป็นเรื่องของ เอ้ยเดี๋ยวผมจะสร้างนะ ผมต้องกด P ก่อน pause เห็นไหมโอเค pause แล้ว ล่างขวาก็จะเป็นเรื่องของแบบจดหมายเรื่องของอะไรนี้เนาะ ตรงกลางเนี่ย ตรงด้านขวานะครับ แต่ว่าอยู่ตรงกลางๆเนี่ย มันจะเป็น tool ให้เราเลือกหลายอันมาก ผมก็จะเลือกอันเนี่ยเคลียร์นะครับ เคลียร์นี่ก็จะเคลียร์ป่าไปก่อน โอเค ทีนี้เราก็ลงบ้านนะครับ บ้านจะอยู่ที่บนสุดเลย เออ ทีเนี้ยตรงแถวคอลัมน์เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกหลายอันเนาะว่าเราจะสร้างอะไรแรก population ก็คือประชากร เราก็ลงบ้านเลย เนี่ยเขียวๆคือลงได้ ผมก็ลงทั้งหมดเลยเนี่ยเขียวๆลงเลยมาทีนี้เราอย่าลืมว่าเราต้องมี inspector นะครับ อ่า เดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะครับ แล้วก็ต้องมี well นะครับ ผมก็คือให้ชาวบ้านกินน้ำนะ โอเค ทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ย ถ้าเราคลิกขวานะจะเป็นการดูรายละเอียด เช่นสมมติว่าผมคลิกขวาที่ well เนี่ย เห็นไหมมันจะบอกว่าเนี่ยต้องมี employee zero employee แต่ว่าต้องการ สี่ คนก็คือต้องมีคน สี่ คนเนี่ย มันใช้ สี่ คนในการแบกน้ำเดินนะครับผม แล้วก็ตัว inspector เนี่ยก็ใช้คน มันต้องใช้คนด้วยเออ Inspector Tower Building อ่าช่างมันเถอะ แต่ว่าเดี๋ยวพอคนมันเข้ามาเนี่ยปุ๊บมันก็จะไปทำงานกระจายตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูปึ๊บอ่ะทีนี้ผมลืมผมต้องวาง roadblock นี้ก่อน เดี๋ยวมันเดินไปทั่วนะครับ อ่า คนก็จะมาละเดินทางมาจากนี้นะครับ แดนไกล อ่า เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเห็นไหมเข้าบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมาทำงานแล้ว จากที่เนี่ยเห็นไหมก็มี four employee แล้วตอนแรกเป็นศูนย์นะ เป็น zero โอเค inspector ก็มาแล้วนี่เห็นไหมเขาก็จะเดินเห็นไหม inspector ก็จะเดิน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 เช็คบ้าน นี่ผมตั้งเกมมันเร็วเนี่ย speed แปดสิบนี่เห็นไหมจะเห็นเขาเดินเนี่ยเดินตัวตานี่ก็จะขายน้ำนี่คนขายน้ำ
It's unfortunate that so many
นี่เห็นไหม water carrier ส่วนนี้ก็คือเป็นชาวบ้านนะ แต่ผมชอบเกมมันเร็วนะครับ
water.
speed
I could put everybody.
<laughs> ร้อยเลย โอเค ทีนี้เนี่ยบ้านเนี่ยหนึ่งหลังเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากได้คนเยอะแล้วก็อัดบ้านเยอะๆนะครับ มันก็ได้อะส่วนหนึ่งแต่ว่าบ้านเนี่ยสามารถอัปเกรดเพื่อแบบจะเพิ่มให้มันแบบขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อคนอื่นมาเติมได้นะครับผม ซึ่งบ้านมันจะอัปเกรด มันทำยังไงถึงจะอัปเกรดคลิกขวาที่บ้านได้นะครับนี่นี่มันจะบอกว่านี่ resident of this house เนี่ย need food before the house can improve ก็คือว่าต้องมีอาหารให้เขานะครับ อ่าเราก็ไปสร้างอาหารกัน นี่ครับอาหารก็อยู่ตรงด้านล่างนะครับ ตรง agriculture นะครับผม การเก็บเกี่ยวเนาะแล้วก็มานี่ Land and Sea Hunter Tent เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีพวกเนี่ยนกกระยางนกอะไรเนี่ย เออเติมเต็มเลยแล้วก็สร้าง Hunter Tent ไปปั๊บให้เขามาจัดการ ไปยิงนกนะครับแล้วเขาก็มายิงป๊อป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 แล้วเขาก็จะมาเก็บนี่ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมีที่เก็บเนื้อนะครับ อ่าเราก็สร้าง mill ไปด้วยเออสักไหนดีนิดนึงนะ อ่า ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ผมมีต้องมี Inspector Tower ด้วยอันนึง ไม่งั้นเดี๋ยวไฟไหม้นะครับ อืม ตรงนี้น่าจะ work โอเค เขาก็จะเดินเนาะ กันทางให้เขา ทีนี้เนี่ย เรื่องของ mill เนี่ย การเก็บของเนี่ย มันก็จะมีมี trick นิดนึงเหมือนกันครับ ถ้าเราคลิกขวาที่ mill เนี่ย มันจะมีนี่ใช่ไหม game meat ก็คือแบบว่าเป็นเนื้อนะครับผม ทีนี้เนี่ย ตรง orders ก็คือถัดมาจากตรงชื่อเนี่ย มันจะมี สาม อย่างให้เรากดนะครับ ก็คืออันแรกมันจะเป็น get อยู่แล้ว เออกับ สอง คือ stock limit stock limit เนี่ยก็คือว่าเราจะตุนอาหารเนี่ยไว้ใน mill เนี่ยเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งจะดูว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวผมสร้างให้ดูก่อน มันจะเขียนไว้นะครับว่ามันจุได้เท่าไหร่ อ่าลอง mill เนี่ยเราคลิกขวาเห็นไหม เออ เอาไม่ไม่ได้เขียนวะ เออถ้าผมจำไม่ผิดมันจะจุได้ สามสิบสอง นะครับ อ่าช่างมันเถอะ แต่ว่าทีเนี้ย เราต้องเลือกว่าเราจะสต็อก สินค้าชิ้นเนี้ยไว้มากแค่ไหนนะครับ อย่าง mill เนี่ยตอนนี้เราตอนนี้เราสต็อก meat เนาะ ก็คือเนื้อ สามสิบสอง ก็คือเต็มเลย คือเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันจะมีหลายอย่างมากกว่าเนื้อธรรมดานะเดี๋ยวจะมีเนื้อมีข้าวมีแบบพวกพืชผักมากขึ้นมีปลาด้วยให้เรามาสต็อกรวมกันใน mill เดียวนะครับผมงั้นเราต้องแบ่งว่าเฮ้ยเราจะสต็อกอันไหนมากอันไหนน้อยนะครับ เนี่ยออเดอร์เนี่ยจะมีสามอันคือ get get เนี่ยคือว่ามันจะเอามา คือ get เนี่ยอยู่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันมีเนื้อเนี่ยมันจะดึงมาที่ตัวเอง จนกว่าเนื้อที่ที่มันจะเต็ม ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งปุ๊บจะเป็น empty empty คือว่าถ้าเรามีเนื้อเนี่ยถ้า mill เนี่ยมีเนื้อมันจะเอาเนื้อเนี่ยกระจายไปที่อื่น มันจะพยายามให้เนื้อหายไป สมมติว่ามันมีสองสมมติว่ามันมี mill นี้กับอีก mill หนึ่งไอ้ mill เนี่ยมีเนื้อเรากด empty เนี่ยไอ้ mill เนี่ยก็จะย้ายเนื้อไปหาอีก mill หนึ่งที่รับเนื้อ ผมหวังว่าผมจะพูดรู้เรื่องนะ แล้วก็ don't accept เนี่ยก็คือว่าไม่รับก็คือถ้ามีเนื้อเนี่ย mill นี้ก็ไม่รับอืมแต่อันนึงคือ accept accept เนี่ยคือมันจะรับถ้ามันมี ถ้าเกิดมันไม่มีมันก็ไม่รับ สมมติว่ามันมีแบบว่าแหล่งแหล่งแบบสมมติว่ามันมีสอง mill แล้วกัน mill ซ้าย mill ขวาเนาะมีสอง mill mill หนึ่งอ่ะ ตั้ง get อีก mill หนึ่งตั้ง accept mill get เนี่ยจะต้องเต็มก่อน accept ถึงจะได้ เพราะว่า get เนี่ยมันอยู่เหนือไง get คือไปเอามา เนื้อก็จะเติมที่ get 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 จนมันเต็มเนี่ยเต็มปุ๊บ ไอคนเข็นเนื้อจะอ้าวแล้วกูไปไหนต่อเนี่ยอ้าวมันเห็น mill อี mill นี้มันเขียนว่า accept ไปมันก็เดินไปหา mill นี้เลยก็ว่าให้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 เออไม่รู้ผมเข้าใจไหมนะเออไม่รู้ว่าคุณดูเขาเข้าเข้าใจผมไหมแต่ว่าผมต้องการเนื้อให้มันมาที่นี่ผมก็ get ไปเลย อ่ะ ต่อให้มันเดิน ตุ๊ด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 เราก็ต้องมีมีเนื้อแล้วเราก็ต้องสร้างตลาดนะ ไปเลยหนึ่งตลาด แล้วก็มาที่ shop นะครับ food shop อ่าทีนี้คนจาก food shop เนี่ยเห็นไหมเขาเดินไปซื้อเนื้อแล้วปุ๊บนี่เขาก็จะเดินขาย ขาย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  อ่าโอเค ทีนี้ชาวบ้านมีอาหารกินแล้วที่ขวาดูเหลืออะไรอีกเขาบอกว่าโอ้ยต้องมี ancestral shrine ก็คือแบบว่า ศาสนานะครับผมบูชาบรรพบุรุษนี่ไง เราก็เลยลงเลยเปี้ยง นี่เขาก็จะเดินเห็นไหมพอเดินปุ๊บบ้านโตเลยเห็นไหมบ้านเปลี่ยนอัปเกรดเลย แล้วก็คนตอนนี้หนึ่ง ร้อยห้าสิบสี่คนแล้ว
Well done! You have successfully built a small village and fed them well and guarded by the hunters.
อ่าเราก็ผ่าน แล้วภารกิจแรกนะครับ ชิวๆนะ ครับไม่มีอะไรมาก แต่เราจะเล่นสักสองภารกิจแล้ว กันเพราะว่า
Continue to see.
เกมมันเร็วมากเลย ภารกิจที่สองก็คือ ว่ามีสองร้อยห้าสิบ
Welcome back to the village of Bountiful.
คนนะครับ แต่ว่าบ้านเนี่ยต้องอัปเกรดขึ้นนะครับ
Several generations have passed, and the village that your
เป็น attractive โอเคเขาก็จะสอนเราเพิ่มนะครับว่าโอเค อ่าวางทางเนี่ยเห็นไหมทางสามารถต่อไปข้างบนได้ ทีนี้เนี่ยก็ต้องเริ่มทำฟาร์มแล้วนะครับจากที่แต่ก่อนมีแต่เนื้อเนาะ อ่าเราก็ต้องสร้างฟาร์ม อันนี้คือ farmhouse ไม่ใช่ขนมปังนะครับผมอ่าแล้วเราก็ลงแปลงปลูกเพาะพืชนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น hemp นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาษาไทยคืออะไรอะ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือแบบปอหรือว่ากัญชาวะเออ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะ เออ ก็ผมจะเรียกทับศัพท์นะว่า hemp มาเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็คือ อันนี้ถ้าเกิดว่าเนี่ยคนงานมันน้อยใช่ไหมคือเดี๋ยวพอเราทำงานไปเรื่อยเนี่ยเราต้อง balance ระหว่างคนในหมู่บ้านเรากับคนที่มีอาชีพนะครับ ถ้าเกิดว่าคนในหมู่บ้านเราเยอะเกินไป ไม่มีอาชีพให้เขาก็ตกงาน ถ้าเกิดว่าคนในหมู่บ้านน้อยแต่อาชีพแม่งเยอะก็ไม่มีคนทำงาน ต้อง balance ให้ดีๆนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคนคนไม่พอเนี่ยสร้างบ้านเพิ่ม อ่าฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยตัว mill เนี่ยมันจะเก็บแค่พวกอาหารใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บอย่างอื่น เช่นแบบเก็บพวกพืชผักเพาะปลูกเนี่ย เช่น hemp เนี่ยที่เราจะทำเนี่ยก็คือกัญชงกัญชานะครับ <laughs> นั่นแหละเราต้องสร้าง warehouse นะครับ หรือก็คือแบบที่เก็บพวกนี้แหละ ที่เก็บของแล้วเราก็ต้องสร้าง shop hemp shop เขาก็จะเดินขาย อันนี้ก็อธิบายนะครับ พวก get accept อะไรที่ผมว่าไปแหละ ทีนี้เนี่ยตัว shop เนี่ยเราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยน quality ของ food ได้คือ คือปกติเนี่ยคุณภาพอาหารเนี่ยมันจะเป็นแบบอาหารกากๆก่อนนะครับ เราก็ต้องแบบว่าถ้าเรามีอาหาร สอง ชนิดเนี่ย มี food สองชนิดใน mill เราเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็น plain food ได้ ถ้ามี สาม ชนิดก็เป็น appetite food ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอาหารมันอร่อยขึ้นเนี่ย ชาวบ้านเราก็จะโตสร้างบ้านได้ดีขึ้นด้วย นะครับนั่นแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเนื้อละหนึ่ง เดี๋ยวเราทำทำฟาร์มเนี่ยเราจะมีของกินเพิ่มนะครับ เราก็มาเติมใน mill เรา อ่า โอเค แล้วก็คนชาวบ้านอยู่เนี่ยก็ต้องการความสวยงามนะครับ ผมถึงจะพัฒนาบ้านได้ต้องเติมสวนนะครับให้เขาหน่อย โอเคหมดแล้วไปกันเลย stop เกมสักนิดหนึ่งทีนี้ ผมขอดู agriculture ก่อนเห็นไหมเขามีฟาร์มมาให้แล้ว ทีนี้เราจะทำเป็น millet นะครับ mill millet millet จะเป็นหนึ่งในอาหารนี่แหละ ผมก็อยากจะแบ่งเห็นไหม game meat กับ millet เราก็จะแบ่งคนละครึ่งแล้วกัน ผมจะซอกไปแค่สิบหก อ่า millet ก็สิบหก ครึ่ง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  ทีนี้เนี่ย ผมก็ต้องสร้างสร้างทางนะนี่ทางลงกับทางขึ้นนี้ โอเค ผมจะต่อ โอ้ยคำหยาบนะครับ โทษที ผมจะต่ออันนี้ ให้มันแบบเรียบร้อยนิดนึง อ่า อ่า ลงมา ปั๊บ farmhouse สดใหม่ทุกเช้าลงตรงนี้เลย แล้วก็ hemp สักตรงนี้แล้วกัน hemp ทีนี้พอเรากดสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะยังลงบ้านลงตรงนี้ไม่ได้นะครับ ให้เรากดเลิก pause ก่อน อ่า แล้วเราก็ค่อยปูลงไปเลยป้าบแบบนี้ โอเค ตัว hemp ผมก็จะปูลงไป ปุ๊บ โอเค ทีนี้เราก็ต้องสร้าง warehouse เนาะที่เก็บให้มัน warehouse นี่แล้วกัน โอเค นี่นะครับ ผมก็จะให้ warehouse เนี่ยรับเป็น hemp เต็มๆเลย hemp ล้วนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อผมมันจะเริ่มเต็มแล้ว อ่า เราก็รอเขาทำการเกษตรปั๊บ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  ทำเสร็จปุ๊บเขาจะมาที่นี่นะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้ว่า get แล้วนะครับ อ่า accept เนาะ ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยมันมีแค่ที่เนี้ยที่เดียวที่ accept นะครับ มันต้องมาส่งที่อยู่แล้ว อ่า เนื้อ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  โอเค นี่เขาก็เอาไปขาย เนี่ย คนงานผมเท่าไหร่อะเนี่ย ดูยังไงวะ มันดูไม่ได้อะ มันต้อง อืม แต่เขาบอกว่าคนน้อยอะผมสร้างบ้านก่อนเลยก็ได้ ปั๊บปั๊บ อ่า สร้างไปเลย โอเค hemp มาแล้วครับ เราต้องสร้าง hemp shop เนาะ ปึ๊บ โอเค คนเขาจะมาซื้อ นี่ แล้วก็มาขาย แล้วก็เดินขาย ขาย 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 โอเค ตอนนี้ต้องรอฟาร์ม อ้าว เฮ้ย ไม่มีที่เก็บ มิวไม่มีที่เก็บเหรอ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ อ่า ผมชอบตั้งแบบ อ่า โอเค
I have better th- I have better things to do than stand here idle with these goods.
เออ millet ก็ถูกแล้วนี่
The city needs more warehouse room.
อ๋อ ทางไม่เชื่อมนะครับ โอเวรกรรม อ่ะ มา นี่ตอนนี้เนื้อ เนื้อ เนื้อเหลือแล้ว เห็นไหม เนื้อจะเหลือ นี่ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นนับเนื้อดีกว่า คือผมเวลาผมชอบให้แบบทรัพยากรเราเหลือๆนะครับ เติมเติมไป อืม ทีนี้เนี่ยใน mill เราเนี่ยมีสองอาหารแล้วนะครับ มี millet กับมี game meat นะครับ เราก็ต้อง พัฒนาอาหารเราให้มันดีนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ plain food ชนิดหนึ่งมีสองชนิดแล้ว นี่เนี่ย เขาจะรับทั้งเนื้อทั้ง millet เนี่ยไปขายนะครับ อาหารก็จะอร่อยขึ้น อืม นี่บ้านก็โตแล้วเนี่ย อาหารอร่อยแม่งบ้านโตเลย อ่าโอเค ไหนบ้านนี้มันไม่โตเราคลิกขวาได้นะครับเขาบอกว่า เนี่ย appeal ไม่ดีก็คือแบบว่าบ้านมันสภาพแวดล้อมไม่น่าอยู่นะครับ เราต้องเติมสวนให้เขาหน่อย บ้านจะได้โต นี่เติมสวน เติมสวน ไปเติมสวน นี่โตเลยเห็นไหมทีนี้บ้านโตเลย อ่า ชนะแล้ว ง่ายมากนะครับ
Congratulations!
เกมนี้
Under your wise tutelage, the people of your village have mastered the new art of farming.
ก็วันนี้นะ ครับจบ mission ที่หนึ่งแล้ว mission ที่ สองไว้นะครับ ก็เดี๋ยว สามสี่เนี่ยเรามาต่อกันนะครับ
Thanks to you, they now reside in much sturdier,
มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
more attractive cottages.